ครับผม สันติ ทุเรียนเมืองหน้าด่าน มื้อนี้มาอัปเดตครับผม ทุเรียนปี 6 เดือนครับ นี่แหละ ทุเรียนหลังบ้าน อัปเดตทุเรียนหลังบ้านเนาะ ครับ นี่แหละ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ 6 โมงเช้า ตะเว็นกำลังขึ้นครับผม นี่ละ น้ำหมอกกำลังติดใบเลยครับเนี่ย ยังบ่ตื่นอยู่ครับ ต้นทุเรียน ครับ ตอนนี้ก็ปาเข้าไป 2 เมตรกว่าละ ปี 6 เดือนเนาะ ปลูกก็บ่ได้ปลูกต้นใหญ่ครับ ปลูกต้นประมาณ 70 เซน 60-70 เซนนี่แหละ การดูแลช่วงหนาวครับ แล้วตอนนี้ก็แต่งง่าออกเนาะ แต่งกิ่งล่างออกเบิดเลยครับ ตอนนี้ แปลงนี้ก็จะบ่ได้ปล่อยไว้ง่าต่ำเนาะ ผมจ่งไว้อยู่ประมาณ 80 เซน 80 เซนถึงเมตรครับ ขั้นต่ำประมาณ 80 เซน ก็คือตัดถิ่มเบิดแหละครับ ง่าล่างกิ่งล่างเนาะ ครับ กิ่งนี่ก็เกือบส่ำโป้มือแล้ว ผมก็ตัดถิ่มครับ นี่ก็คือหน้าหนาวนี่ผมจะบ่ได้ตัดหญ้าครับ คันบ่ท่วมหัวสปริงเกอร์เนาะ ผมจะปล่อยคลุมโคนไว้ อันนี้ก็คือน้ำหมอกเนาะ น้ำหมอกน้ำค้างครับ นี่แหละ ก็คือจะบ่ได้เอาฟาง บ่ได้เอาหยังมาคลุม จะปล่อยปกติครับ นี่แหละ ยอดกำลังออกงามๆ ครับ ตัวนี้ นี่แหละครับ หมอกน้ำค้างครับ มียอดงามๆ สวยๆ ครับ ก็คือตี 5 ตื่นขึ้นมาตี 5 กับ 12 องศาครับ นี่แหละ กิ่งล่างจั่งซี้ผมก็ตัดออก ตัวนี้อยู่ประมาณ 60 เซน 70 เซนแหละครับ ก็จะตัด ตัวนี้ตัดถิ่มครับ ใหญ่กว่าโป้มือแล้วครับ จะจ่งช่วงนี้ไว้ ก็จะตัดถิ่มหลายก็ มันจะบ่มีง่าครับ มันจะเป็นเมตร 20 เมตร 20 ขึ้นไป ผมก็เลยบ่ตัดออกตัวนี้ นี่แหละครับ นี่หมอกลงครับ น้ำหมอก อายออกปากทวนๆหมดแล้วครับ อากาศเย็นครับ ใบก็ใหญ่ครับ ในการทดลองใส่ของผมกะ ใส่ของ เวอร์แพนเนาะ ของไข่ตัวซ่านนี่แหละ ฉีดอยู่ประมาณ ได้2 เดือนแล้วครับตัวนี้ ทดลองการฉีด ครับ ก็ดีอยู่ครับตัวนี้ ยอดออกมาเต็มครับ มันเป็นสารชีวภาพเนาะของไข่ตัวซ่าน ครับผม เพราะว่าสันตินี่ก็ทดลองไปเรื่อยๆตัวใดดีครับ บ่เป็นอันตรายต่อเจ้าของก็ใส่ไปครับผม ใจจากเน้นอินทรีย์ พู้นละ ครับผม เพื่อสุขภาพเจ้าของเนาะ ตัวนี้ เพราะว่าทดลองใส่ของไข่ตัวซ่านนี่ก็ใส่ สั่งมาอยู่6 ชุด ครับผม ตัวนี้6 ชุดใส่ไปแล้ว3 ชุด ครับ นี่ ครับ ใบเขียวจะบ่เขียวเข้มคือจังเราใส่เคมีปานใด มันจะไปเขียวแบบธรรมชาติครับ สีคล้ายๆใบตองกล้วยแหล้วครับ นี่แหละครับ นี่ต้นนี้ก็ใหญ่ครับแต่ว่าต้นนี้ต้องใช้แมงกินครับขึ้นบ่ทัน ต้นนั้นขึ้นไปแล้วครับ ครับผม ต้นนี้ก็ตัดแต่งกิ่งไปอยู่ประมาณเมตรครับ ตัดทิ่ม ก็คือการจัดการของแปลงหลังบ้านนี่ผมจะร่องใบกิ่งสูงเนาะ ตัวนี้ เพราะว่าแปลงใหญ่ของผมเนี่ยมัน ปล่อยกิ่งต่ำ การจัดการบริหารจัดการโค่นต้นนี่มันสิยาก นี่แหละการถ้าจะมนเข้าไปเฮ็ดใต้โค่นนี่มันใหญ่ขึ้นมาแล้วมันเสียดาย นี่แหละครับผม มนเข้าไปแบบเราตัดหญ้าตัดหยังนี่ เข้าไปโค่นต้นนี่แหละ มันยาก ก็เลยจะปล่อยกิ่งสูงไว้ครับ นี่แหละ การฉีด ครับผม ยอดออกมาดีครับ ยอดใหญ่ๆครับ ก็คือช่วงนี้ผมก็ยังบ่ไถเนาะแปลงนี่ บ่มีเวลาครับ จะปีนดินขึ้นเพราะว่าเผาตอยางอยู่ครับนี่ เพราะว่าเขาไปจัดการสวนใหญ่อยู่ครับช่วงนี้ กระทั่งดินมันแห้งนะครับ บ่ค่อยมีเวลาปานใด แต่ช่วงใดว่างจั่งจะมาไถปีนดินขึ้นให้มันเรียบร้อยเนาะปีนี้ปีหน้าคือสิไถบ่ได้แล้วครับ นี่คือจั่งต้นนี่แหละมูซันคิง คู่นี่ ครับ หมอกก็ลงครับ ก็คือหลังจากบ่ได้อัปเดตโดนเนาะ จะมาอัปเดตให้เบิ่งว่า ช่วงนี้ก็ปี6เดือน เป็นจั่งใด ครับมูซันคิง นี่กิ่งล่างนี่ผมตัดทิ้ง ครับ แล้วมูซันคิงนี่ก็ จงไว้ก็ราวๆเดียวกันล่ะครับ ก็มีต้นน้อยต้นใหญ่คือกันครับผม ที่สวนก็ได้ แต่ว่าลักษณะใบนี่สวยครับใบงาม เพราะว่าแต่งกิ่งงาล่างออกไปแล้ว ก็บ่ได้ใส่หยังหลายครับตัวนี้ก็คือใส่แค่ของเวอร์แผ่น เนาะ ของเวอร์แผ่นไคโตซานนี่แหละบวกปุ๋ยเกต 25 55 ฉีดทางใบเนาะ ทางดินเราก็ใส่ปุ๋ยตัวหนาสูง ครับผม กับ633นี่แหละสลับกัน แต่ช่วงนี้ก็บ่ฉีดบ่อยครับจะฉีดอยู่ประมาณเดือนละเทื่อ ครับผมนี่ ต้นนี้ก็2 เมตรกว่าครับ ครับ ก็คือหน้าหนาวสันติจะบ่ได้ นี่แหละครับผม ลักษณะก็ได้หญ้าก็ปล่อยท่วมหัวมินิไปเลย นี่ ครับ นี่แหละ แต่ว่าน้ำ เรื่องกระจายว่าได้อาจสิตัดครับ หญ้า หมดแล้วครับตัวนี้ปาเข้าไป3 เมตรแล้วครับนี่ ปี6เดือน ลักษณะที่การเป็นที่ไม้สูงเนาะ มันจะมีส่วนหนึ่งไก่ห่มไม้ครับ ไก่ห่มยางเนาะ พื้นที่แสงมันจะยืดหาแสงนี่ ครับมันก็เลยยืดสูงครับ แต่ว่ากิ่งล่างก็ได้ครับนี่ <coughs> มันจะคล้ายๆทุเรียนภาคใต้ที่ว่าปลูกแซมป่าใหม่เนาะ ครับ นี่แหละแล้วมีคู่นี่แหละครับสูงกว่าหมู่3 เมตร ครับ นี่ ปี6เดือน นี่แหละ ก็คือการฉีดของสันติก็บอกไปแล้วเนาะครับ เพราะว่าขันมันดีจังบอกต่อครับผม ตัวนี้ เพราะว่าการใช้ สารพวกอินทรีย์นี่ ชีวภาพนี่มันดีครับ มันบ่อันตรายต่อสุขภาพเจ้าของ ต้นนี้ก็บ่สูงครับประมาณ2 เมตรคูนี่แต่ว่ามันอยู่ใกล้ป่ายางแต่ว่าบ่ได้ยืด คือฝั่งของคุณครับ ก็คือปกติครับ เพราะว่าการเป็นซันเบิร์นนี่คันเฮาปลูกลักษณะบ่เป็นแปลงใหญ่เนาะที่โล่งๆนี่ก็จะบ่เป็นครับคันเฮาให้น้ำพอ ครับผม นี่ล่ะ ก็ใส่น้ำจากแท่งนี่แหละครับผม อันนี้ก็ตัด ออกครับมูซันคิง ตัดทิ้งครับ มูซันคิงมันจะแตกงาต่ำหลายเนาะ เพราะว่าปลูกใหม่แต่น้อยครับมันก็เลยแตกงาต่ำหลายก็เลย เอาไว้ลองเบิ่งเพราะว่าการเฮาตัดถิ่มไปแล้วมันบ่มีกิ่ง ครับ จะเลือกกิ่งใหญ่ๆกิ่งสำคัญตัวนี้ก็ สำคัญไว้ตัวนี้ก็2 เมตรกว่าแล้วครับ2 เมตร 50แล้วล่ะ ครับ มูซันคิงเนาะ ก็คือตอบโจทย์อยู่ครับของไข่ตัวซ่านเนาะ ตัวนี้ ก็ลองหาซื้อได้ครับ ตัวนี้ ในเพจใน ตัวแทนขายครับตัวนี้ เพราะว่าขันตัวใดดีทดลองได้ บ่อันตรายต่อเจ้าของก็แนะนำต่อครับผม นี่แหละ ใบจะบ่เขียวเข้มคือจังเคมีเด้อตัวนี้ บอกไว้ก่อนครับ เพราะว่าการ ที่แต่งงาสูงมันจะมีเคสตัวอย่างอยู่ เพราะว่าอยู่สวนนี่มันปล่อยงาต่ำไว้แหละ ไว้ ปล่อยงาต่ำแล้วบาดนี้เราจะเข้าไปโค่นมันก็เข้าไปยาก ครับผม ก็เลยแปลงนี่แปลงหลังบ้านทุเรียน50-60ต้นนี่ก็เลยลองปล่อยกิ่งสูงไว้ ครับนี่แหละ แต่ตอนนี้ปรับดินแล้วครับ พอดีมันหกก็เลยลองปรับเบิ่งมันไถบ่เข้าครับ ก็เลยจะบ่ปรับ ตัวนี้ประมาณเมตรครับ ตัวนี้ก็บ่ใหญ่ปานใดครับอยู่ประมาณ นิ้วซี่ครับ พอนิ้วซี่แล้วล่ะ ปี6 เดือนเฮานี่ ครับพอดีแดดกำลังออกครับ มาอัปเดตสวนทุเรียนหลังบ้าน หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปมาดนครับผม ก็เลยว่าเป็นจั่งใดทุเรียนหน้าแล้งหน้าหนาวเฮาการปรับแต่งปรับแก้เป็นจั่งใดครับ เฮาก็จะบ่ ตั้งสวนนี่ก็จะบ่ เน้นปานใดครับ ตัวนี้ เพราะว่า บ่ค่อยมีเวลาไปหาเฟืองหาหยังมาคุมโคนเนาะ ครับ ตัวนี้ก็ปลูกเสริมครับ ยังบ่พอปีดอกจะขึ้นแล้ว ครับผม เดี๋ยวกลับคืนมาเรื่องปล่อยงาเนาะปล่อยกิ่งปล่อยงานี่แหละครับ นี่ประมาณเมตรนี่ครับ มันจะพอดีเลย ครับผม เพราะว่ามันก็เป็นยัง จะมาอัปเดตว่า ต้นใหญ่ก็ใส่ของไข่ตัวซ่านคือกันครับ ต้น แต่ว่าก็มีดอกนะครับ ดอกใหญ่แล้วครับเขือพวงใหญ่แล้ว ขัวก็ยาวครับ ก็เป็นบ่หลายครับนี่ ต้น ทุเรียน3 ปี 10 เดือน ครับ ก็ติดก็เอาไว้ บ่ติดก็แล้วครับนี่ประมาณเมตร แต่ว่าก็จะมีเพลี้ยมีหยังลงแน่ครับ ใบกำลังถอด เพราะว่าช่วงนี้ก็ให้น้ำบ่หลายครับงดน้ำเนี่ย นี่พร้อมตาดอกก็กำลังมีครับนี่ จั่งซี้แหละ ก็หลายอยู่ครับมันจะมีหลายรุ่นเนาะ ครับ ก็บ่ซีเรียสครับ ก็มันติดไว้ต้นละหน่วยสองหน่วยมันก็พอแล้วคันบ่ติดแล้วก็แล้วครับ ต้น เพราะมันเป็นทุเรียนสาว มันก็เป็นมือใหม่เนาะ การเอาหมากเอาดอกมันนี่ก็ยังบ่รู้ตัวนี้ ก็เลยอยากทดลองเอาไว้เบิ่งล่ะครับ นี่แหละตัวนี้ก็ ต้นนี้ใบ สิเริ่มติดแก่แล้วครับ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าการติดแก่ของมันนี่ มันจะมีผลต่อ นี่ทุเรียนบ่ครับ ต่อดอกต่อหยังบ่ ใส่ของไข่ตัวซ่านเนาะ ครับผม นี่ต้นนี้เป็นหลายครับ นี่แหละ มะเขือพวงใหญ่แหละครับต้นนี้ ตาดอกอะ มีอยู่ครับ นี่แหละ ก็คือหลุดทิ่มไปนำครับ นี่รุ่นสอง ครับผม ผู้ละทั้งผู้มี ครับ แต่ว่าซุ่มจอ เป็นตาดอก ก็กำลังมาอีกครับ เห็นบ่น้อ ครับผม เพราะว่าก็บ่ได้ใช้สารอิหยังบังคับดอกครับ คือปล่อยธรรมชาติเนาะ ทุเรียนสาว นี่แหละครับ การปล่อยง่า ก็ปล่อยประมาณเมตรหนึ่งก็สิดีอยู่ครับ ก็เลยเห็นเคสตัวนี้ เพราะความรู้ก็บ่หลายเนาะครับเนาะ ตัวนี้เรื่องการเฮ็ดเอาหมากเอาดอก การแต่งกิ่งต่ำเก่ง แต่งกิ่งสูงนี่ มันจะมีผลจั่งใดครับ นี่แหละ ก็เลยเห็นสองต้นนี้ว่าการเข้าไปโค่นมันก็เข้าไปง่ายครับ ก็เลยปล่อยง่าสูงกิ่งสูงไว้เนาะ อยู่บ้านนี่ นี่แหละครับ อาจสิบ่เห็นคักปานใดครับผม แต่ว่าคิดว่าคันมันติดกะ แต่ดอกรุ่นใหญ่ก็ได้อยู่ครับ อาจจะจ่งไว้สี่ห้าหน่วยก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะติดหรือบ่ติด ครับผม ก็คือ คลิปนี้ไผมีความรู้เรื่องเฮ็ดทุเรียนสาวก็แนะนำได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าสันติก็บ่มีเรื่องการเฮ็ดทุเรียนสาวดอกครับ ก็คือติดก็จั่งเอาเนาะ ตัวนี้ก็ใช้ของไคโตซานฉีดคือกันล่ะครับ นำกัน ก็ใช้ดีจั่งบอกต่อครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับ